งงดิเฮีย
อือหือโคตรเฟี้ยว
ไอ้สัส เข้าเสา สวย แล้วบอกเอาหมูแล้ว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 หมูเฮียกูโคตรตึงไอ้สัสมึงดูว่าตำรวจตามกู4-5 ตัวแล้วเนี่ยไอ้เฮีย อะไรมึงตัดที่อะไรสัสมึงตัดที่อะไรมึงอย่าอึนมึงอย่าอึน โอ้โหเฮียตำรวจมาพอดี ทำมิ่งจัด เฮ้ย take สองได้ด้วยเหรอเล่นอุ้มเหมือ โอ้
หึ
X2 อุ้มเหมือได้ด้วยเหรอวะ
ไม่ได้
ฮะ
ไม่มีเทคสองอ่ะ
เออกูน่าจะฟังผิด นะครับทุกคนครับเวลาเราเล่นไลน์เราก็จะเล่นไลน์ประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าเราไม่เล่นไลน์อ่ะเราก็อาจจะไปเล่นเฟซ มันเลือกได้ครับว่าจะเอาแบบไหน
แล้วก็เล่นไอจีอะไรอย่างงี้เนาะ อืม
แต่ภาพสวยนะอยากให้ทุกคนดูภาพนะครับภาพสวยจริงอันนี้คือภาพระดับ 4K นะครับผม 4K นะย้ำอีกครั้งว่า 4K นะครับ 4K คือตอนเนี้ยภาพทุกคนอะผมอยากให้ทุกคนมาดู stream มากนะครับ
ทำไมไม่ stream อะครับ
ขี้เกียจ <laughs> ไอ้เหี้ยก็กูก็เพิ่งกลับมาก็ให้กูพักกันหน่อยเอ้า
เหรอ เดี๋ยวอุ้มเคสนี้เสร็จเดี๋ยวต้องไปส่งไอ้โบอีกใช่ไหมล่ะ
กูนี่ก็ตั้งตัวใหม่ เออ เดี๋ยวต้องไปส่งโบ้ไปสถานีรถฟูอีก
รถไฟ
อีกไม่นานนะจิน สอนอเมืองบนมีนะมีข่าวบอกมา อาสูนี่คือจะทำมาไว้เขาที่ซื้อกันในมาสิโกนะ เอาอย่างนี้ดีกว่าพรุ่งนี้ผม stream ผมจะถามคนดูว่าใครอยากดู story RD กับวิซาก้าบ้าง
ไหนบวกหนึ่งหน่อยบวกหนึ่งหน่อย
บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งเช็คก่อน นะครับเป็นภาพ 4K ไง เออ เป็น 4K เอาแบบอิ่มเลย
โหบวกหนึ่งเต็มเลย
ฮะ
RD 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 V S S M D บวกหนึ่งบวกหนึ่ง
อะไรนะ
R D V S S M D หนึ่งบวกหนึ่ง
จะบวกทำเฮียอะไรโบ้ไอ้สัตว์
เอาเขาบวกหนึ่งกันเนี่ย
กูมีแต่ปากฉลามอีเวน
เขาบวกหนึ่งกันนี่
เอางี้ถามคนดูดิ ตอนเนี้ยเมื่อมักกะเวา ได้กลับมาเล่นแก๊ง นะครับแล้วปะทะกับวิงซาก้าในปัจจุบัน ตอนนี้สกอร์วิงซาก้านำ1แต้ม 2-3 อยู่ไหน เนี่ยคุณจะไม่ก็เพราะแบบนี้แหละ
มึงรู้ไหม
ผมจะถามทุกคนว่าใครจะไหวจะให้เราไปเหรอไอเคสที่เราอุ้มอยู่ก็ เคสที่เราอุ้มเอออยู่ตอนนี้ก็โดนไปเยอะอยู่นะ โอเคตอนนี้คนในวอลคือผมบอกนะว่าวุ่นวายนะเริ่มตายแล้วเพราะว่าโดนสวน เฮ้ย โอ้โหเหี้ยคนธรรมดามันชนเลยนะถ้างั้นอ่ะ
เข้าตู้ไฟไปแล้วเมื่อ
ฮะ
กี้ถ้าคนธรรมดาเข้าตู้ไฟไปแล้ว
ตู้ไฟด้วย
อืม
เฮ้ยกี่ทีโบ้ตี 1:07แล้วเนี่ย
เหลือ20 22 23 21 นาที
ฮะ
21 นาที
21ชัวร์ไหมชัวร์ไหม
ชัวร์
เอ๊
ไม่เกิน 22 นาที
บอกนะจินถ้าจินให้ผมอุ้มนะผมบอกเลยเคสเราร้อย
บอกเป็นหัวหน้าแก๊ง66เหรอครับเห็นสูทเทาคล้ายกันเลย
เอาเหรอใช่เหรอตำรวจมันเจอเร็วจังวะ หรือว่าแก๊งเราอุ้มไม่เซียน ทางนี้ลำบากนะบอกเลย สุดท้ายแล้วมันจะมาถมเคสเราก็จบเลยอย่างนี้ ไอ้เหี้ยเคสกูเหลือแต่เคสกูไอ้สัส ใครอุ้มอยู่บ้างอ่ะจินเช็คเลยถามเลย ไอ้เหี้ยได้เหลือเคสเรายากเลยนะ โอเค เหลือกี่เคสเนี่ยถามจริง โอ้โหเหลือสามไม่รวมเราสองป่ะ โอ้ไอ้เหี้ย แก๊งเราอุ้มไม่ได้เลยเหรอวะ ไอ้เหี้ยถ้าอย่างนี้สกอร์ไม่ขึ้นนะผมบอกเลย รอขึ้นทีก็รอตีอะ SMD อะเนาะในประเทศอะ ถ้าจะให้ขึ้นจริงๆอะ ได้ แต่กูยังไม่เคยเจอนะตอนนี้ ตำรวจไอ้สัส เรียบร้อยตำรวจเจอแล้วจบแล้ว ไอ้เหี้ยแก๊งเรามันอุ้มยังไงวะทำไมมันไวยังวะ เนี่ยทำไมแก๊งเรามันเหลือแต่เคสเราเหรอวะ แม่ งงดิเฮีย
อือหือโคตรเฟี้ยว
ไอ้สัส เร็วกว่าตำรวจเหรอ บอกลากไปเลยบอกเลยบอกมันดึงไปนานๆเลยเฮียทำไมเราอุ้มไม่ตึงเลยวะ โอเค โอ้โหมึงดูรถหมอมึงดูรถหมอว่ะถ้าหมอมันมี taser นี่กูแตกเลยเนี่ย ได้ด้วยเหรออย่างเงี้ย ไม่ได้ดิเดี๋ยวไอ้เหี้ยเดี๋ยวต้องคุยหน่อย เดี๋ยวดูนะถ้าหมอมันยิง taser นะกูลั่นเลยแหละ ไม่หมอมันบัฟได้ปะเนี่ย โอเคบัฟได้ ไอ้เหี้ยหมอมันใจกล้ากว่าตำรวจอีกนะจินมึงดูเอาไอ้สัตว์ บอกตามช่วยเทปหน่อยดิ คุกใหญ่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  โอ้ตำรวจอยู่ขวามือ ออกมาคุกใหญ่แล้วกำลังเข้าเมือง อะไรมึงตัดที่อะไรสัตว์ ตัดที่อะไรมึงอย่าอึนมึงอย่าอึน โอ้โหเฮียตำรวจมาพอดี timing จัด เฮ้ยตัดมันมาได้ไหมน่ะจิน เร็วมันยื้อนานไม่ได้แล้ว เออเนี่ยบอกเพื่อนบัมได้ปะบอกเพื่อนบัมได้ปะบัมได้บัมไม่ได้นะ ไอ้เหี้ยกูดึงโคตรนานไอ้สัตว์กูดึงนานจัดกูดึงนานจริง กูดึงนานมากกูดึงนานมาก เร็ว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 ได้ปะ ดึงไม่รู้จะดึงยังไงนะเนี่ยไอ้เหี้ย ติดแล้วติดแล้วจิน โอ้ เข้าเสา สวย แล้วบอกแล้วหมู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 เหี้ยกูโคตรตึงไอ้สัตว์มึงดูว่าตำรวจตามกู 4-5 ตัวแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้พังแล้ว ไอ้ตากมันนานจังวะ จินทำไมตากมันนานจังวะ ฮัลโหลตากทำไมมันนานจังวะไอ้เหี้ย
เอาอุ้ม
เอาแล้วศพเอาศพหายไปไหนวะ
แคท
เฮ้ยศพกูหาย
แคท แคท มันแคทศพมึงอะ
ไม่รู้กูลงรถมาไม่มีศพแล้ว
แคทศพมึงแคท แคทก็เออเลยไงถ้าแคทมึงได้เออได้หนึ่งเคสเออไปแล้ว
ฮะ
ถ้าแคทคือเออ
ตำรวจเดี๋ยวผมไม่มีศพ สมรู้ร่วมคิดอ๋อไม่แล้วอย่างนี้ทำไงเนี่ย
มึงแจ้งแอดมินคือเคสของมึงอะมันเออแล้ว
ไม่ ฟังก่อนคือผมอุ้มศพแต่ไม่มีศพคือยังไงเนี่ย อ่ะลองถามนี่ไม่หายไปคนนึงอะ ศพหายศพผมหายคนนึงอะ เอาแล้วให้ผมทำไงอะ ticket เหรอ อ๋อโอ้ยอย่างนี้ไอ้เหี้ยกูรักตึงปะ
ตึง
เออไอ้เหี้ยมันไม่มีคนเติม
เนี่ย เหลือ13 นาที
เออเหี้ยแม่ แล้วนี้คุณต้องแจ้งเลยเหรอ
ไอ้ฟ้าเป็นตำรวจเหรอ
เออมึงดูมึงส่ายฟ้ามึงเอากวน
เออเราต้องกด ticket แล้วบอกว่า เคสที่อมอยู่หาย
เออ
เหมือนแคส
ไอ้เหี้ยแล้วกูอุ้มนานไอ้เหี้ยจะเอ๋อแล้วนะเฮ้ยถ้าอย่างนี้นับปะ
นับเออ
เพราะว่ามันครึ่งมันนานแล้วนะ
ไม่ถ้าแคสอะคือเออร้อย ถ้าแคสหายไปแบบไม่ว่ามึงห่อนาทีแรกปุ๊บแล้วมันหายไปเลยมันก็คือเออ
กูถามมึงตรงๆเลย มึงว่ากูได้แต้มมึงไหม
แต้มได้
เอาดีๆ
เออ
เอาดีๆนะ
มึงมาปุ๊บมึงตีเสมอให้เพื่อนเลยอะ
ป้า
ไอ้เหี้ยโคตรเฟี้ยวว้าว
สัตว์เดี๋ยวกูทักแอดมินก่อนไอ้เหี้ย บอกไง
บอกว่านี่คนนี้ บอกว่าศพที่อุ้มหาย ศพที่อุ้มแคส
ครับ โลอุ้มไปกี่นาทีประมาณ30ได้ปะเพราะมันเหลืออีก
32 นาที
30 นาที
ตัวตึง RD ลากจนแคส
เออมึงว่าไงอ่ะเหี้ย
คนดูบอกอย่างเงี้ยมึงดูดิ
ไหนคนดูว่าไงบ้าง
คนดูว่าตัวตึง RD ลากจนแคส
ไอสัตว์
เอ้า
เอาตำรวจแล้วตำรวจปล่อยผมไหมเนี่ย ลืมเหรอ ปล่อยผมทำไมอ่ะ อ๋ออุ้ยเฮ้ยถ้ากูไม่รัดเข็มขัดเท่ากับว่ากูตกรถ
มึงหนีได้
นี่นะ